อะไร
เดี๋ยวให้พี่พีมาช่วยด้วยเพราะพี่พี
อ่าให้
อ่าใช่น้องพี่น้องพี่มาช่วยน้องพี่มาช่วย
เป็น sculpture
โอเค
ทุกทุกตรงเลยใช่ไหมครับ
ช่วยกัน
ใช่เนี่ยเริ่มเริ่มตั้งแต่ห้องนี้ก่อนก็ได้ลูกแล้วก็ไล่ไปกระจกไล่
เดี๋ยวเราเอาไหนเอาห้องนี้ก่อนใช่ไหมครับ
อ่า
มามุมนี้มานี้ อ่ะโอเค
ได้ครับ
ในห้องอะไรครับ
เออ
ห้องนี้คือ Relics Random Room นะครับผมก็จริงๆเป็นตู้ถ่ายรูปเนาะ
Random Room ใช่ครับ
อย่างที่ถ้าใครแบบเคยไปเล่นของ Sculpture มาอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าอันนี้ก็คือตามชื่อเลยพอเป็น
ใช่
Relics อ่า Relics Random เนี่ย
ใช่
กิมมิคมันเป็นยังไงครับ
กิมมิคก็คือจริง ๆ ตัวตู้เนี่ยมันก็เป็นตู้นั่งถ่ายรูปปกติเลย
อ่าไม่ได้ยืนไม่ได้แบบตีลังกาแบบอะไร
ไม่ได้ยืนไม่ได้อะไร แต่ว่าความพิเศษของมันก็คือนี่เลยครับบิวกิ้นนี่เลยฮะ
นั่ง นะฮะ นี่เหรอ
เป็นเป็น template มีมีหกแบบด้วยกันนะครับ ซึ่งเวลาถ่ายแต่ละครั้งเนี่ยเราเลือกไม่ได้
เลือกไม่ได้
เลือกไม่ได้คือเราเราจะต้องสุ่มเหมือนสุ่มเลยว่าเราจะได้
กล่องสุ่ม
template ไหน
ครับ
ซึ่งหนึ่งในหกนั้นจะมีรูปบิวกิ้นอยู่ด้านซ้ายบน ก็ถ้าสมมติใครอยากได้รูปบิวกิ้นนะครับ
ฮะ
ก็สามารถจ่ายตังค์ถ่ายได้เรื่อยๆเลยจนกว่าจะได้รูปบิวกิ้นนะครับ
โอ้โห โอ้เป็นการ PR ที่โหดร้ายมากก็ถือว่าใครโชคดีก็ได้ไปแบบสนุกสนุกอะไรเงี้ยครับก็จริงๆเป็นเนื้อเพลงซึ่งจริงๆมันจะมีทั้งหมด
ก็ได้ไป ใช่ครับมีเนื้อเพลงด้วยใช่ไหมเนื้อเพลง อ่า
6 แบบเลยครับมันจะมีสีส้มกับสีขาวแต่ว่าเนื้อเพลงเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่
มันจะเป็นสีขาวสามแบบ สีส้มสามแบบครับก็รวมกันเป็น
ใช่
6 แบบแล้วก็จะมีสุ่มที่มีมีรูปครับ
หกแบบ หน้าบิวกิ้นด้วยใช่ อันนี้ก็จะเป็นความพิเศษของตู้นี้
เขาเสียงตู้นี้ครับผมอ่ะ
ต่อมาไปโซนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับไล่มาเลยไล่มาเลย
โซนนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นกระจกนะครับ เป็นกระจกเอาไว้เซลฟี่
ใช่ ไม่ใช่กระจกมองข้างครับเป็นกระจกตรงนี้อ่ะพี่พี่ขายของหน่อย
อ่ากระจกเซลฟี่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเรามาเซลฟี่เนี่ย ด้านหลังมันก็จะเป็นเห็นเป็นไฟนีออนที่เป็นที่เป็น
ใช่เป็นเนื้อเพลง
เนื้อเพลงของบิวกิ้นด้วยนะครับ
ก็คืออย่างนี้
ก็มายืน
หยิบหยิบ oppo ขึ้นมาอย่างนี้
อ่า
แล้วก็ยิงไป ก็จะเป็นเนื้อเพลงอยู่ข้างหลัง แต่ตอนนี้ไม่เห็นเพราะว่าบัง
ใช่
ครับ
แต่เดี๋ยวจะเห็น
เห็นได้เห็นแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นอ่า
อ่ะ ข้างหลังเหมือนพี่อาจจะหันยากนิดนึงงั้น
ได้ครับจะไปห้องนู้นก่อนเนาะ
งั้นเราขยับไปทางนั้น น้องขยับไปแล้วก็ไปที่ห้องนั้นแล้ว
เอาไปห้อง
ได้ครับ
ก็มุมไฟแล้วก็ทุกคนจะได้หันไปทางนู้นทีเดียว
นู้นก่อนโอเค
ได้ครับ
โอเค
ห้องนี้ก็เป็นอีกอีกไฮไลท์หนึ่งนะครับ ห้องนี้ชื่อว่า Golden Hours Room นะครับ ก็เป็นห้องที่เป็นตู้ถ่ายรูปเหมือนกัน
เป็น photo booth อีกอันหนึงที่เป็นอีกห้องหนึ่ง
ใช่ ซึ่งจริงๆ แล้วธีมเนี่ยมันก็จะเป็นการดึงมาจาก fan meet นะครับผม
ครับ ครับผม
Golden Hours Billkin the First Fan Meeting นะครับเป็นการทำม่านอะไรเงี้ยก็จะเล่นเรื่องของกิมมิคใช่
ใช่ เล่นสีต่างๆ ไฟอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเข้าไปก็จะรู้สึกว่าเหมือนแบบหลุดเข้าไปอยู่อีกอีกโซนหนึ่งของห้องเลย
อีกโซนหนึ่งเป็นการจัด lighting อีกแบบหนึ่งเป็นการจัดอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ใช่
ก็เดี๋ยวให้ดูแบบ
รูปก็จะอ่า
เร็วๆก็
จะเป็นห้องแบบกว้างๆหน่อย
เป็นห้องที่เป็นสีสีๆอย่างนี้แล้วก็ตรงตรงมุมเนี้ยมันจะเป็นแสงตรงเนี้ยยิงเข้ามาเหมือนเป็นไฟไฟ follow ที่แบบแบบเวลาแบบเหมือนเราอยู่ on stage อะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวใครแบบเดินห้องดูมาดูตรงนี้ได้
อืม
ก็เป็นอีกตู้หนึ่งตรงนี้ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็น
รูปก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ
รูปเป็นแบบนี้ครับ
อ่า
ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นเป็นแสงแบบจับเข้ามาอย่างเงี้ยสี่รูป
สี่รูปเต็มตัวเลยนะครับ
โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราถ่ายนิดนึงนะคะ มีตรงนี้ นี่นี่นี่จะมี
ต่อมาก็จะเป็นไฮไลท์ตรงนี้เลยครับ ที่ทุกท่านยืนอยู่นะฮะ
โอเคตอนนี้เราเราต้องถ่ายนิดนึง
อันนี้ก็เป็นรูปป้าบีที่ป้าบี
เป็นไฟวงกลม
ไม่ใช่
ถ่ายตรงนี้
จริงเหรอ
นี่ไงป้าบีอ่ะ
ก็มีก็มีจริงด้วย
นี่เป็นรูปป้าบีนะฮะ อ๋อ
เบาๆค่ะ
โอเค อ๋อ
โอเคค่ะเดี๋ยวทุกคนถ่ายนิดนึงแล้วน้องๆก็อ่าน
อีก
present ตรงนี้
อ่าแล้วก็อันนี้
อ่า
โอเค
อ่า
อันนี้
โอเคค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นเป็นเป็นกิมมิกอย่างหนึ่งของห้องเนาะซึ่งซึ่งเป็นเหมือนแบบ
ครับ
focus point เลยคือเดินเข้าห้องปุ๊บก็คือเห็นวงนี้ก่อน
เห็นเลยถ้าไม่เห็นก็แสดงว่าอย่างเงี้ย
มันมัน แสดงว่ามองอย่างอื่นอยู่
ครับ
ห้องไอ้วงนี้คืออะไรครับบิวกิ้น
วงนี้ก็เป็นไฟครับ เป็นไฟ
อืม ที่ represent พระอาทิตย์อ่า golden hour แล้วก็ส่งให้แสงในห้องเนี่ย
Golden Hour ครับใช่
มันกลายเป็นสีแบบส้มๆ ทองๆ ไปทั้งหมดเลยนะฮะ
ครับ ก็เกาะธีมตามที่
กระโดดกระโดดได้ไหมฮะ ไม่ได้
ไม่ได้ ต้องจุดไฟก่อน
จุดไฟแล้วค่อยกระโดด ไม่ได้
ไม่ได้ ไป สุดท้าย สุดท้าย
ครับผม
ไปหลังเลยค่ะ เราขยับไปทางนู้นเดี๋ยวน้องจะมา
สุดท้ายก็คือ
ถอดไปข้างนอกเลย
ก็คือ Lyrics Wall นะครับผม Lyrics Wall ก็คือจะเป็นเนื้อเพลงชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอนะครับ เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ เป็นเหมือนเป็น quote แบบให้คนมาถ่ายรูปได้ใช่กำแพงอะไรเงี้ยก็แต่ถ้าเกิดหรือหรือถ้าใครจะถ่ายจากกระจกสะท้อนมาก็ได้ครับผมแต่ว่าก็ถ้ามีเพลงใหม่ก็
ก็ได้
เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนไปเป็นเหมือนกับว่าเป็นเป็น season เป็น season เป็นแบบอะไรไปเนาะ
ใช่ใช่
อ่ะเล่าความพิเศษของไฟนี้หน่อยครับคุณพี่
ก็ไม่ใช่เอาไฟแหละครับเอ่อไฟเป็นสีส้มนะครับผม
อ๋อ
<laughs> ไม่จริงๆ คือปกติเวลาเราเห็นไฟนีออนที่เป็นดัดๆอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นแค่เป็นเป็นเท็กซ์เล็กๆ
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่อันเนี้ยคือดึงมาทั้งท่อนฮุกท่อนฮุกเลยเพราะ
ครับ ห้องฮุก ฮะ
ดึงมาทั้งท่อนฮุกของเพลงเลยนะครับ
ครับ
ก็เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษด้วย
ครับ
สมมติว่าคนเหมือนแบบอยากร้องเพลงภาษาอังกฤษก็สามารถมาอ่านตรงกำแพงนี้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ แต่แต่ว่าไม่รู้เมโลดี้จะลงหรือเปล่าก็ต้องลองลองลองดูผมก็ไม่เคย
หรือว่าต้องให้บิวกิ้นมามาร้องแบบไกด์ให้ฟังอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ่า
อ่า เดี๋ยวไว้ก่อน
เดี๋ยวไว้ก่อนละกัน
ไว้ก่อน
โอเค
ครับ ประมาณนี้
ก็ตรงนี้ก็จะเป็น lyrics wall นะครับ สีสันสวยงามครับผม
แล้วก็ถ้าหันเราไปก็จะเห็นโปสเตอร์ติดอยู่ที่ประตูแต่ก็จะมองจากข้างหน้าเข้ามาเพราะเราจะเปิด
อ่าตรงประตู ใช่ใช่
เปิดไว้ก็จะมี
ใช่
เอ่อโปสเตอร์ของ Billkin X Sculpture นะครับแล้วก็จะมีผังผังของ
อืม
BillkinSpace นะครับ
ใช่ว่าในห้องจะมีอะไรบ้าง
โอเคประมาณนี้
ประมาณนี้ครับผม
ประมาณนี้ครับผม
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะ
ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะทุก
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
คน
ครับ
อ่ะเดี๋ยวน้องๆรอในนู้นก่อน
ขอบคุณมากครับ ได้ครับโอเค.